วันนี้ผมจะเซอร์ไพรส์ทีมงานด้วยการพามาฉีดวัคซีนโควิดกันครับ วันก่อนนะครับผมได้เซอร์ไพรส์ทีมงานด้วยการพาไปกินโทมาฮอกราคาหลักหมื่นกันนะฮะแต่วันนี้นะครับเราจะเซอร์ไพรส์ทีมงานด้วยการพามาฉีดวัคซีนกันทั้งบริษัทกันครับวันนี้นะฮะสนุกแน่นอนผมเรียกพวกเขานะครับให้ขับรถมาจากใต้สามจังหวัดเลยนะฮะทุกคนมาที่หาดใหญ่เจอกันแน่นอนครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับเราจะฉีดวัคซีนกันเป็นยังไงและเราทุกคนจะสามารถฉีดกันครบหรือเปล่าวันนี้เราไปดูด้วยกันเลยครับสนุกแน่นอน
ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะเซอร์ไพรส์ทีมงานแบบอลังการมากๆนะครับทุกคน <laughs> ผมจะบอกว่าคือวันก่อนเนี่ยเราได้เซอร์ไพรส์ทีมงานเอ่อไอ้นี่อะไรนะกินโทมาฮอกนอกไหมโอ้ ทุกคน เลี้ยงอาหารมื้อละเป็นหมื่นนะครับทุกคนแล้วก็แบบว่านู่นนี่นั่น
วันนี้อ่าแบดีนแบดีนวล็อกเนี่ย
บอกว่า
บอกว่าให้มาหาดใหญ่
ให้มาหาดใหญ่
ทีมงานแบบดีใจมากๆเอาจริงๆผมไม่ได้จะมาเลี้ยงอาหารหรอกผมจะเอา <laughs> ผมจะเอาทีมงานเนี่ยมาฉีดวัคซีนโควิด
มาทำไมก็ไม่รู้
เหมือนรอบที่แล้วไหม
เหมือนรอบที่แล้ว
อาจจะมาเซอร์ไพรส์
เดี๋ยววันนี้นะฮะทุกคนเราจะเอาทีมงานทุกคนเนี่ยมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันนะครับทุกคน
เบดินบอกว่าถ้าถึงหาดใหญ่แล้ว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโทรมา
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะเดี๋ยวจะโทรมาอ่า
เดี๋ยวจะโทรมา
ตอนที่เขามาถึงโรงพยาบาลเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะส่งปักหมุดไปให้คือไม่บอกว่าร้านไหนนะเดี๋ยวผมจะหลอกเขา อัสสลามคือจำได้ไหมวันก่อนเราเลี้ยงโทมาฮอกอะไรเงี้ยเดี๋ยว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 ไปกินของดีๆกันอยากกินอะไรอยากกินอะไรซูชิอยากกินอะไร
รอบก่อนกินโทมาฮอกอ่ารอบ
อ่ารอบก่อนกินโทมาฮอกอ่ารอบรอบนี้อยากกินอะไร
รอบนี้อ่าโทมาฮอกก็ต้องรอบนี้ก็ต้องโทมากาเสะอะไรอย่างเงี้ย
โอโทมากาเสะคืออะไรวะ
อ่า อาญี่ปุ่นเหรอ
อะไร เขาเรียกว่าโอมากาเสะ
โอมากอ๋อโอมากาเสะอ่า
อ๋ออยากกินโอมากาเสะเดี๋ยวแบร์จะเซอร์ไพรส์ร้านเลยกันแต่ว่าเดี๋ยวจะส่งปักหมุดไปให้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ปักหมุดเป็นร้านใหม่เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเจอทีมงานทุกคน
โอมากาเสะ
ผมจะส่ง <laughs> ผมจะส่งปักหมุดโอมากาเสะของเขาเนี่ยปักหมุดคือโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะทุกคน
เราจะขอให้มันเป็นแบบประมาณโอมากาเสะอะไรเงี้ยเออ
โอมากาเสะฉีดนี่เลยโอมากาเสะ <laughs> ดูบ้างเลย
ฉีดโอมากาเสะเข้าไปเลย
โอ้โรงพยาบาลดีอ่ะ
วันดี
เดี๋ยวเราเข้ามาในโรงพยาบาลกันโอเค
เลี้ยวแยกข้างหน้านะครับสีอันนี้เราจะไปแล้วอันนี้ไฟไฟเขียวแล้ว
รับบริการ drive thru นะครับทุกคนโอ้มี drive thru คล้ายๆกับเราเข้าแบบร้านอาหาร fast food อะทุกคน drive thru drive thru นี่ก็คือเราไม่ต้องลงจากรถนะนี่นี่คือ drive thru
เหมือน สั่งแมคโดนัลด์กินเหรอนะ
ใช่เหมือนสั่งเอ่อไม่ได้ผมไม่เคยกินไม่รู้ <laughs> ที่มาเลยที่มา
มาเลยไง
ที่มาเลยที่มา
เลยเคยกิน
อีกด้านหน้า อีก
เฮ้ยมีน
ฮะ
ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่าอันนี้
ลองเฮ้ย
ฮะใช่ ก็ตรงไป
ด้านหน้าไปโรงพยาบาลนะมีน
นี่ทุกคนโมเดอร์นา drive thru นะครับทุกคนวัคซีนโมเดอร์นา drive thru
ไป
โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะฮะดูนี่คือเราไม่ต้องลงจากรถใช่ไหมแต่แต่ผมจะขอเขาลงจากรถแป๊บนึงนะเพราะว่าผมจะดูปฏิกิริยาของทีมงานผมว่าเขาเขาเขาจะตกใจหรือเปล่าทุกคน
เดี๋ยวเราโทรไปดีนว่า
นี่มัน
ไม่มีร้านนะตรงนี้
ด้านหน้าเป็นโรงพยาบาลนะมีน
อ่า
สวัสดีครับ
ฉีดวัคซีนว่ายังไงครับ
ฉีดฉีดวัคซีนครับเดี๋ยวนี้ดีมากทุกคนฉีดบนรถได้เลยพี่ว่าพี่ว่าเคยฉีดฉีดแล้วยัง
พี่ว่าฉีดแล้วแต่ว่ายังไม่เคยฉีดบนรถส่วนใหญ่ฉีดบนเก้าเก้าอี้ที่กางเต็นท์อ่ะ
ผิดหมุดหรือเปล่า
ทุกคนครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับมีการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยสายพันธุ์ใหม่นะครับทุกคนของโอไมครอนเนี่ยชนิด บี เอ โฟร์ แล้วก็ บี เอ ไฟว์ นะครับ บี เอ สี่ บี เอ ห้า ทุกคนซึ่งเอาตรงๆนะครับอาจจะไม่ได้ว่ารุนแรงเท่ากับเดลต้าเมื่อก่อนนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยว่ามันก็ยังมีภาวะแทรกซ้อนที่แบบว่ามีอาการที่มันติดอยู่นานที่เรารู้กันนะฮะทุกคนใช้เวลานานในการที่จะหายได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภูมิที่เวลาเราติดเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมีภูมิยาวนะฮะตอนนี้มันภูมิมันแป๊บเดียวนะครับมันก็หมดแล้วนะครับทุกคนซึ่งบอกตรงๆเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องป้องกันให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์ทีมงานแล้วก็ผมหวังว่าทีมงานก็ลึกๆเขาน่าจะดีใจแหละทุกคนได้ฉีดปกป้องตัวเองหรอกไหมฮะผมก็เลยอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองทุกคน
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
อ่าทำไมปักหมุดเป็นโรงพยาบาลนะครับมันไม่มีร้านอาหารนี่แถวแถวนี้
อ๋อมันเป็นร้านร้านอาหารหรูอยู่ในโรงพยาบาล
ฮะ
อ๋ออ๋อเหรอโอเคโอเคงั้นเข้ามาแล้ว
เออเป็นร้านอาหารหรูอยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ต้องเป็นห่วงโรงพยาบาลอาหารดีใช่
โอโอเค อ๋อโอ้
โอเค
น่าจะมีแหละนะน่าจะมีโอเค
โอเค มาแล้ว ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนดูดูนี่ ทีมงานผมมาเขาอาจจะไม่โกรธผมนะทุกคนแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงมาแล้วทุกคนเขาดูเหมือนงงๆอ่ะดูดิ
ไหนร้านอาหารอ่ะ
เอ้ย นี่ไงร้านอาหาร
ไหน
ก็นี่ไงร้านอาหาร
นั่นมีแค่น้ำสืบน้ำเปล่าแล้วนั่นไม่มีร้านอาหารนะตรงนี้
เข้าจอดก่อน
ไม่มีนะ
เข้ามาจอดก่อนเข้ามาจอดก่อน
เออเข้ามาจอดโอเค
ฮาโรเข้ามาจอดก่อน
เรียบร้อย
เดี๋ยววันนี้นะฮะ อยากจะบอกทีมงานนะ
อะ
เรามาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กัน รับเลย รับเลยนะโอ้ คือเราไม่จำเป็นต้องลงจากรถเราสามารถมา drive thru drive thru หมายถึงว่าเราสามารถอยู่ในรถเข้ามาฉีดถึงรถแล้วก็เราก็รออาการบนรถตากแอร์สบายๆโอเคป่ะ
อ๋อเป็นฉีดแบบ drive thru
drive thru เลย
โอ้เหมือนแบบเวลาเราไปซื้อของกินเหมือนแบบร้านสีแดงๆไก่แดงๆอะนะ เออ
ที่มาเลยที่มาเลยเออไม่มีฮันลาน
ที่มาเลเออที่มาเลใช่
เดี๋ยวนั่งรอบนรถนะ มาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนดู มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าฉีดโมเดอร์นานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
รบกวนขอเลขคูปองกับบัตรประชาชนด้วยค่ะ
ได้ครับนี่ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่บัตรประชาชนครับ
ก่อนหน้านี้เคยติดโควิดมาบ้างไหมคะ
อ๋อเล็บไม่เหลือครับ
ไม่อ่าเกินสามเดือนแล้วใช่ไหมคะ
เกินเกินแล้วครับเกินแล้วครับ
โอเครบกวนขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์สองครับ
ค่ะ เป็นแบบไดทูคุณลูกค้านั่งรอในรถได้เลยนะคะคูปองนะคะ
ได้
รอสักครู่ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับทุกคนครับผมจะบอกว่าสะดวกมากนะครับทุกคนแต่ว่าให้ให้ให้น้องๆเขาฉีดก่อนไหม เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนพยาบาลมา
กลัว กลัว
เวลาพยาบาลมาผมใส่หน้ากากนะทุกคนแล้วก็เปิดกระจกนี่เราปิดกระจกอยู่โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
ฉีดคันไหนก่อนดีคะ
ฉีดคันทีมงานผมเลยครับ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะคันนู้นก่อนนะคะ
ฉีดคันนู้ก่อนเลย ได้ครับ เฮ้ยเอาก่อนนะ
ลองดูก่อนนะ
สู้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 
นะคะ
เฮ้ย
อยาก
เอาเลยเอาเลยคุณเอาเลย
ตื่นเต้น
มึงเล็กเป็นไง
เสียสละให้โอมากาเสะ
บางรีบขอสองเข็ม
โอมากาเสะ
เคยติดโควิดครับเคย
เกินสามเดือนแล้วโอเคสิบสี่วันที่ผ่านมาสบายดีไม่มีไข้นะคะ
เกินสามเดือนแล้ว อ่าสบายดีไม่มีไข้
ค่ะเซ็นชื่อตรงนี้ได้เลยค่ะ
เซ็นชื่อ
เซ็นชื่อยินยอม
เรียบร้อย เซ็นชื่อเลยนะ เจ็บไหมครับหมอ
นิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ หลังฉีดอาจจะมีอาการปวดแขนเมื่อยแขนยกแขนไม่ขึ้นนะคะมีไข้ตัวร้อนได้ถ้าเกิดว่ามีอาการ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หมอฉีดยังครับ
ฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวนั่งรอดูอาการในรถสิบห้านาทีนะคะ
เรียบร้อยครับ
อัตราการฉีดวัคซีนในภาคใต้นั้นต่ำมาก โดยเฉพาะใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ จาก ยี่สิบ จังหวัดที่ประชาชนฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นน้อยที่สุดในไทยมี สิบเอ็ด จังหวัดอยู่ภาคใต้ ผมจึงอยากรณรงค์ให้มารับวัคซีนกันนะครับ ตั้งแต่เข็มแรกจนถึงเข็มกระตุ้นนั้นมีความสำคัญมาก คำแนะนำการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการรับเข็มที่สามเนี่ยและเข็มที่สี่หรือมากกว่านั้นได้ระบุแนวทางเอาไว้ว่าเข็มที่สามควรได้รับหลังจากฉีดเข็มที่สองผ่านไปแล้วสามเดือนวัคซีนเข็มที่สี่ควรได้รับหลังจากฉีดเข็มที่สามผ่านไปแล้วสี่เดือน นอกจากนี้แล้วนะครับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวในกลุ่มเจ็ดโรคยังสามารถพิจารณาเลือกที่จะฉีดเข็มกระตุ้นเข็มถัดๆไปหากได้รับการฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายแล้วตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปอายุของผู้รับวัคซีนที่สามารถรับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้สามารถรับได้ตั้งแต่อายุห้าขวบเลยนะครับ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จึงอยากเชิญชวนให้ทางผู้ปกครองให้พาลูกหลานมารับวัคซีนก่อนการเปิดเรียนด้วยเช่นกันครับ อีกกลุ่มนะครับที่อยากจะเน้นให้มารับวัคซีนด้วยนะครับคือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์โดยสามารถฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกเลย
ไม่เลยชอบเอาอีกเข็มไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พอแล้ว
รถนู้นต่อเลย ต่อเลยรถนู้นต่อเลย
ทำไมแบบ
ฉีดสักลิตรหนึ่งไปเลยน้ำมันหรือน้ำมันหรือวัคซีนเนี่ย
ผมกลัวเข็มอันนี้พูดจริงนะผมกลัวเข็มมากเลยทุกคน
อ่ามาแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
หลังฉีดอาจมีอาการไข้ตัวร้อนนะคะเมื่อยแขนยกแขนไม่ขึ้นอันนี้อาจเกิดขึ้นได้ถ้ามีอาการก็คือทานยาลดไข้แก้ปวดได้เลยนะ
ไม่เจ็บเลยทุกคน ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ต้องมาต้องมา พยาบาลมือเบามากทุกคนไม่เจ็บเลยทุกคน
ดื่มน้ำพักดูอาการ สิบห้านาทีผ่านไป
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณลูกค้าครบเวลาสังเกตอาการแล้วนะคะมีอาการอะไรไม่พึงประสงค์บ้างไหมคะ
ครับ ไม่มีเลยครับ
โอเคค่ะกลับบ้านไปดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็เดี๋ยวใบรับรองจะเข้าให้ในหมอพร้อมวันนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทุกคนครับแต่เอาจริงๆนะเราเพิ่งกลับมาจากซูดานเราเพิ่งกลับมาจากแอฟริกานะครับทุกคนหลายประเทศที่เราไปไปกันมาเนี่ยก็แต่ละประเทศมีการยอมรับวัคซีนเนี่ยไม่เหมือนกันนะโดยชนิดที่แบบว่าดังที่สุดนะครับที่องค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยยอมรับนะครับก็คือวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับทุกคนแบบเอ่อโมเดอร์นาไฟเซอร์ต่างๆนะครับทุกคนทั่วโลกเนี่ยยอมรับเวลาจะไปเดินทางหรือวางแผนการเดินทางเนี่ยก็สะดวกที่สุดแล้วนะครับทุกคนคือไปประเทศไหนเวลาเราบอกว่าเราฉีดโมเดอร์นาเราฉีดไฟเซอร์อะไรต่างๆอ่ะทุกคนก็ให้ผ่านนะครับทุกคนมันเลยทำให้ทีมงานผมที่ไปต่างประเทศด้วยกันเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจในการเดินทางทุกครั้งครับวันนี้นะครับผมและทีมงานเนี่ยได้มาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่กันครับที่นี่นะครับเป็นเอกชนชั้นนำในภาคใต้เลยนะครับซึ่งเขามีการดูแลและก็รับรองคนมาฉีดวัคซีนเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับขั้นตอนนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับสามารถเข้ามา walk in แล้วก็มาฉีดวัคซีนได้เลยแล้วก็นั่งรอดูอาการนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็สามารถกลับบ้านได้แล้วนะครับสะดวกมากๆอย่าลืมนะครับทุกคนมากระตุ้นภูมิกันด้วยวัคซีนโมเดอร์นาที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่กันครับโดยไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้าแล้วก็สามารถรับบริการแบบ drive thru ได้เลยขยายวันรับบริการนะครับจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อกระตุ้นภูมิอย่างเหมาะสมเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มสามารถรับบริการได้นะครับที่ศูนย์บริการวัคซีนนอกอาคารโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนดูโอเคทุกคน อย่าลืมมาฉีดกันนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวกับทีมงานจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับทุกคน โอ้บังลิบ บังลิบ ไอ้บังลิบกินมะม่วงอยู่ <laughs> บังกินมะม่วงเหรอโอ้ยนี่ไปซื้อมาจากไหน ทุกคนครับตอนนี้นะฮะของมาแล้วนะฮะทุกคนสั่งมากี่กี่ถ้วยสั่งมากี่ถ้วยสั่งมากี่ถ้วยสิบได้ป่ะ
สิบถ้วยสิบถ้วย
สั่งมาสิบถ้วยนะครับทุกคนมาสิบคนสิบถ้วยมีของหวานอะไรอีกนะอามินวามินมีกินอะไรมินมีกินอะไร
เส้นหมี่เนื้อสดน่อง
ไหนไหนจับน่องแล้วก็กัด
จับน่องแล้วก็กัดนะเลยนะ
มินกัดแบบกัดแบบเอาเข้าปากแล้วก็ออกมาแค่กระดูกอะทำได้ปะ
ว้าว
ลองดูลองดู
กินกับอะไรวะ
ลองดู
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เอออย่างนั้นเลย
หาแน่นอนอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ อือหือ เนื้อลื่นมากนุ่ม
หัวแตกเลยนะเล่นหัวแตกเลยนะ
ไม่มีใครไม่มีใครตบเลยนะ
นี่ทุกคนไก่นะบิสมิลลาห์สามสองหนึ่ง อืม
กัดได้ถูกต้อง
อืมอืม
จอปู
นี่อะไรนี่อะไรไหนกินต๊อบปุ้ยดูหน่อย
จอปูนะจอปูไม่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 นั่นมะเขือเทศ
ดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
อ๋อกำลังดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝังว่ามีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องแล้ว
โอเค
อืม
ได้นะ
ได้
โอเคโอเค ใครที่อยู่หาดใหญ่หรือว่าอยู่ในภาคใต้นะทุกคนสามารถมาฉีดวัคซีนได้นะที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะฮะ วัคซีนดีมากบริการดีมากสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานนะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยของกินทุกคนโชคดีครับทุกคนไปนี่ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย